กราบสวัสดีครับทุกคนอ่าวันนี้เราอยู่กับช่อง Shikani Channel นะครับ อยู่ในเกมอ่า League of Ancients นะฮะ หรือว่า LOA นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ Whitelist นะฮะ อ่าคนที่ทำ Whitelist มีโอกาสที่จะได้ลุ้นรับเอ้ยได้ลุ้นซื้อนะครับ เหรียญของอ่า LOA นี่นะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า USD นะฮะ ผมว่ามันถูกนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า USD สำหรับโปรเจกต์เกมขนาดเนี้ย อันนี้เขาบอกว่ารันอยู่บน บี เอส ซี นะฮะ Binance Smart Chain นะ ตรงนี้นะฮะ ถ้ามันเข้า Binance นี่น่าจะแบบพุ่งขึ้นไปน่าจะเยอะมากนะฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็คุ้มแหละ เอาตรงอะมาก่อนอื่นเราเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หน้านี้ไว้ให้นะ อ่า แล้วก็กดเข้ามาตรง ตรงนี้ผมเชื่อมต่อกับ Wallet แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามาใหม่มันจะเป็นคำว่า Connect Wallet นะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็น Connect Wallet แบบเนี้ย โอเค แล้วก็กด Connect Wallet ปุ๊บ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ อ่า แล้วก็เชื่อมต่อกระเป๋า MetaMask นะฮะ อ่า แล้วก็กดเข้ามาปั๊บ แล้วก็ใส่เอ่อ password เชื่อมต่ออะไรให้เรียบร้อยนะฮะ มันก็จะมาหน้านี้นะ โอเค พอมาหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะ กดตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะให้ลิงก์เรามาแล้วฮะ ลิงก์เอ่ออ้างอิงนะ หรือว่าลิงก์ลิงก์ของเราอะที่เราจะต้องไปเชิญเพื่อนให้ครบสิบคนนะครับ ถึงจะมีโอกาสลุ้นรับนะอ๋อแต่ว่าก่อนที่จะมาลิงก์ตรงนี้นะฮะ มันจะมีเอ่อ มันจะมีให้เราจอยไอจอย Telegram นะครับ จอย Telegram นะ จอย Telegram อยู่ตรงนี้นะ จอย Telegram แล้วก็อ่าเป็นเป็นเป็น follow follow Twitter นะฮะ ก็เข้าไปทำกันให้เรียบร้อยนะฮะทำเสร็จก็มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กดลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปวางให้เพื่อนให้ครบสิบคนนะฮะ เพื่อลุ้นรับ โอเคก็จะประมาณเนี้ยพอครบสิบคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ qualify นะ ตรง not qualify ตรงเนี้ยก็จะเป็น qualify นะฮะ ก็จะกดปุ๊บก็รอลุ้นกันนะฮะ ขอให้ทุก <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมาก เอ่อ ยังไงผมก็ต้องฝากทุกคน เอ่อ ช่วยกดลิงก์ด้านล่างคลิปของผมด้วยด้วยนะฮะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ครับผมพรุ่งนี้ครับ ฝันดีครับทุกคน